สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ วันนี้เราก็มีนะครับหุ้นธุรกิจการเงินอีกตัวหนึ่งนะครับที่ จะได้นำเสนอนะครับขอบคุณ FC นะครับที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามาให้พวกเราได้ ชื่นชมนะครับตรวจสอบงบการเงินกันนะครับว่ามีตัวเลขไหนที่น่าสนใจมีตัวเลขไหนที่ นะครับเป็นข้อดีนะครับหรือมีตัวเลขไหนที่ ไม่น่านะครับหรือ เป็นข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้เราจะ ดูจากตัวเลขเป็นเกณฑ์นะครับ ในส่วนของหุ้นตัวนี้ก็มีชื่อก็คือ BAM นะครับหุ้น BAM BAM ก็ของแบงก์ กรุงเทพอยู่แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆน่าจะ รู้จักกันนะครับในส่วนของ หุ้นนะครับ คราวนี้ก็ เราจะไปดู ในส่วนของตัวเลขกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างในส่วนของ Fact Sheet นะครับรวมถึงอาจจะดูกราฟเทคนิคประกอบด้วยนะครับผลการดำเนินงานอะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่เราโฟกัสนะครับ หลายๆจุดด้วยกันนะครับคราวนี้เราดูในส่วนของ จุดที่มีความน่าสนใจก็คือนะครับ High Low นะครับ52 week นะครับ กรอบราคาต่ำสุดสูงสุดสูงสุดต่ำสุดเนี่ย เราดูจากตัวเลขแล้วนะครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 8.20 บาท ถือว่าปรับตัวขึ้นมามากพอสมควรแล้วนะครับ จากราคาต่ำสุดก็คือถ้าใครได้ต้นทุนที่5บาทกว่าๆนะครับ6บาทเนี่ยนะครับ สามารถที่จะถือลงทุนระยะยาวไปได้เลยนะครับสบายๆเลยนะครับ คราวนี้ถ้าเราพิจารณาจากราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าในมุมมองส่วนตัวก็ถือว่านะครับ ราคานะครับณปัจจุบันเนี่ย8.20 บาทเนี่ยมันสะท้อนเรื่องของผลประกอบการอะไรต่างๆนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนปัจจุบันนะครับก็อาจจะมีอัพไซด์อยู่บ้างเต็มที่ก็น่าจะอยู่ในกรอบ10บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ10บาทนะครับมีโอกาสอยู่นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันก็อยู่ในโซนของกลางๆแล้วนะครับ แล้วก็ คุณเบนจามินเกรแฮมนะครับหนังสือ The Intelligent Investor เนี่ยย้ำเลยนะครับว่าหุ้นที่ราคาต่ำกว่า IPO เนี่ยไม่ได้แปลว่าหุ้นถูกนะครับอย่างตัวนี้ชัดเจนเลยนะครับ ผู้บริหารนะครับคณะกรรมการบริษัทนะครับผู้บริหารเนี่ยได้พิสูจน์ฝีมือ นะครับว่าเจ๋งหรือว่าเจ๊งนะครับ แจ่มแจ๋วหรือว่าไม่ได้เรื่องนะครับเราก็พิจารณาจากตัวเลขตรงนี้นะครับ IPO เข้ามาเห็นไหมครับ 17.50 บาทบอกแล้วบอกอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าหุ้น IPO เนี่ยถ้าเพื่อนๆจะซื้อถือลงทุนระยะยาวเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะครับถ้าไม่ได้เป็น ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆด้านนั้นๆนะครับ อันนั้นขอสงวนจริงๆนะครับขอสงวนเถอะนะครับไว้ให้กับผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยนะครับ ตอนนี้8.20 บาทเนี่ยใครซื้อตั้งแต่ IPO ปี 62 มาปัจจุบันนะครับปี 68 อย่างเงี้ยนะครับ มูลค่าของเงินลงทุนเนี่ยลดลงไปเกินครึ่งนะครับถ้าเราเอา 8.2 เนี่ยคูณ 2 เข้าไปมันก็จะอยู่ที่ 16.40 บาท นะครับเห็นไหมครับ 16.40 บาทมันยังไม่ได้เท่ากับราคา IPO ที่ 17 บาทเลยนะครับ17.50 บาทเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะครับ 16.40 บาทเนี่ย คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือมันเสียเวลาชีวิตโคตรๆเลยนะครับจากที่ต้นทุน 17.50 บาทเนี่ยมันลงไปที่ 5 บาทอย่างเงี้ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับปัจจุบันปรับตัวขึ้นมาที่ 8 บาทแล้วใช้เวลาอีกเท่าไหร่นะครับมันถึงจะเท่ากับ 17.50 บาท นะครับถ้าเกิด draw down หรือการลดลงของเงินลงทุน 50% เนี่ยเราต้องทำกำไรให้ได้ 100% เพื่อจะกลับไปเท่าเดิม นะครับไม่ต้องพูดถึงกำไรหรือว่าส่วนต่างราคานะครับ อันนี้ก็คือย้ำเตือนว่าคุณเบนจามินเกรแฮมบอกว่าหุ้นที่ต่ำกว่า IPO ไม่ได้แปลว่าหุ้นถูกนะครับอันนี้ก็คือวันนี้นะครับนำสิ่งที่ปรากฏในหนังสือนะมาสู่ภาคปฏิบัติให้เพื่อนๆนะครับแล้วคราวนี้ถ้าตัวเลขนะครับในส่วนของธุรกิจที่เขาบริหารจัดการสินทรัพย์ด้วยคุณภาพและ ทรัพย์สินรอการขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะไปดูในส่วนของตัวเลขถ้าเป็นธุรกิจแนวนี้นะครับเราก็จะดูในส่วนของ ตัวเลข อะไรครับตัวเลข ROE นะครับตัวเลข ROE แล้วก็ตัวเลข ในส่วนของหนี้สินแล้วก็ราคาเมื่อเทียบกับ มูลค่าตามบัญชีนะครับเรามาดูในส่วนของผลตอบแทนต่อส่วนของ นักลงทุนและผู้ถือหุ้นกันก่อนนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ 3.51% อย่างเงี้ยนะครับ 3.65% อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ต่ำนะครับต่ำถ้าเป็นแบบมาตรฐานสูงจริงๆนะครับถ้าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็สัก 15% นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้านะครับ ในหนังสือนะครับเรียนบัญชีกับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยครับถ้า8 ถึง 12เนี่ย8 ถึง 12% เนี่ยก็ถือว่าดีมาตรฐานนะครับแต่15เนี่ยคือมันมาตรฐานดีมากอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่าตัวเนี้ยนะครับมันถึง8ไหม นะครับมันไม่ถึงเลยนะครับมันไม่ถึงเลยอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่ถึงเลยนะครับแล้วคราวนี้ในส่วนของอัตราส่วน หนี้สินเนี่ยนะครับเราไม่กังวลนะครับเพราะว่าเราดูแล้วก็คือประมาณ2เท่านะครับเราดูในส่วนของ อัตราส่วนหนี้สินเนี่ยนะครับมันประมาณ2เท่านะครับถ้าธุรกิจการเงินเนี่ยนะครับถ้าเป็นธนาคาร 6-8 เท่า และอันนี้เร่งรัดหนี้ก็อยู่ที่ประมาณ2เท่านะครับก็น่าจะสบายๆเลยนะครับเพราะปกติแล้วนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของอีกตัวหนึ่งครับงบกระแสเงินสดนะครับ เห็นไหมครับบริษัททำธุรกิจแล้วถามว่า มัน มีกำไรเป็นอย่างไงบ้างนะครับอย่างกิจกรรมการดำเนินงานเห็นไหมครับ บางปีมีกำไรนะครับบางปีติดลบ แบบไม่เห็นฝุ่นเลยของอีกปีหนึ่งอย่างนี้นะครับบางปีก็มีกำไรกลับมาอย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้ก็ในส่วนของเห็นไหมครับปี68นะครับ6เดือนแรกนะครับ โหมันแบบ คือความผันผวนของ กิจกรรมการดำเนินงานโดยเฉพาะเนี่ย นะครับมันมีความผันผวนแบบโลดโผนโคตรๆเลย ปีหนึ่งติดลบ 6,000 ล้านอีก6เดือนนะครับของปี68บวก 6,097 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันพูโผล่นะครับฉะนั้นแล้วนะครับถ้าคนจะลงทุนในหุ้นที่แบบความผันผวนเรื่องของผลกำไรมันเอาแน่เอานอนไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้แล้วก็ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าลักษณะธุรกิจแบบนี้นะครับ ที่เขาบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพเนี่ย เขามีผู้เชี่ยวชาญที่มันเก่งกาจที่จะประเมินแล้วก็สามารถสร้างกำไรให้ได้ดีไหมนะครับถ้าเรามองจากลักษณะธุรกิจแล้วนะครับ ไอ้ที่ได้กำไรเยอะๆนะก็อาจจะนะครับก็คือบางปีอาจจะได้ สินทรัพย์ที่ ซื้อมาบริหารเนี่ยจัดการเนี่ยนะครับอาจจะซื้อมาถูกแล้วก็ได้ของดีประมาณตาดีได้นะครับแต่บางปีเนี่ยคือตาร้ายเสียซื้อมาแล้วนะครับอย่างติดลบ 6,000 ล้านอย่างเงี้ยนะครับซื้อมาแล้วเอาไปขายไม่ได้คุณภาพเนี่ยหรือขายได้น้อยกว่าต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยนะครับ เป็นบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นการก่อหนี้นะครับอย่างออกหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ตราสารหนี้ก็คือหุ้นกู้นะครับอันนี้เป็นตราสารหนี้ของบริษัทเอกชนนะครับ มันมีตัวเลขของตราสารหนี้เนี่ยสูง มากๆนะครับมันก็มีภาระดอกเบี้ยที่จำเป็นต้องจ่ายนะครับแล้วถ้านะครับไม่จ่ายบางทีก็มันจะมีเรื่องของหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ที่แปลงเป็น หลักทรัพย์สามัญของบริษัทได้นะครับเราจะเห็นในส่วนของ ตัวเลขนะครับตัวเลขของ บริษัทเนี่ย นะครับอย่างหุ้นกู้ใช่ไหมครับตราสารหนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับ 80,000 กว่าล้าน นะครับ 80,000 กว่าล้านอันนี้พูดถึงนะครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นเลยว่าเกือบ 90,000 ล้านนั้นเรื่องของตราสารหนี้นะครับหรือหุ้นกู้เนี่ยของบริษัทแบมเนี่ยนะครับ มีสูงมากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็มีภาระดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มันมีการใช้สิทธิ์แปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญของแบมด้วยนะครับอันนี้เราดูจากตัวเลขแล้วนะครับมันจะมีตัวเลขที่มันปรับเปลี่ยนนะครับมันลดมันเพิ่มอะไรเงี้ยอาจจะ เกิดจากตรงนี้ด้วยหรืออาจจะเกิดจากการ ซื้อหุ้นคืนหรือขายหุ้นคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตรงเนี้ยนะครับเราเห็นตัวเลขเห็นไหมครับส่วนของผู้ถือหุ้น นะครับส่วนของผู้ถือหุ้นอันเนี้ยนะครับอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ส่วนของผู้ถือหุ้นมีเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของรายได้นะครับในส่วนของรายได้รวมนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ มันก็จะอยู่ราวๆเนี้ยนะครับ 12,000 13,000 นะครับปีนี้นะครับอย่าง6เดือนแรก 7,000 นะครับ ถ้าสมมติว่าอีก2ไตรมาสนะครับไตรมาส3ไตรมาส4สมมติว่าสัก 6,000 มันก็ 13,000 อย่างเงี้ยนะครับมันก็ถ้า 7,000 นะครับคูณ2นะมันก็จะประมาณ 14,000 ก็อยู่ราวๆประมาณ 12,000 13,000 นะครับอันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับเสร็จแล้วนะครับอย่างที่เรามาดูนะครับในส่วนของรายได้เสร็จเราก็ไปดูในส่วนของกำไรสุทธิกำไรสุทธิก็เราดูนะครับ2บรรทัดเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ 2,600 ล้านนะครับอันนี้ 2,700 อันนี้มันดับลงไปนะครับวุบลงไป เหลือ 1,500 1,600 เนี่ยแล้วอันนี้6เดือนแรกของปี68นะครับเท่ากับพอๆกับปี66ทั้งปีเลยนะครับ 1,500 ล้านอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูกันลุ้นกันต่อว่า Q3 Q4 จะติดลบอีกไหมนะครับหรือว่าจะเป็นบวกยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับในแต่ละไตรมาสมันโผล่นะครับครึ่งปีแรกอาจจะได้สินทรัพย์ด้อยคุณภาพที่เอามาขายได้ราคาสูงอย่างเงี้ยนะครับหลังจากเอามาบริหารแล้วนะครับบริหารสินทรัพย์เราดูนะครับความรู้ความสามารถของผู้บริหารหลังจากพิสูจน์ฝีมือแล้วหุ้นจาก 17.50 บาท เหลือ 8 บาท นะครับมันก็บ่งบอกอะไรชัดเจนแล้วว่านะครับราคาเนี่ยมันอมหรือมันสะท้อน มูลค่าพอสมควรแล้วณตอนนี้นะครับโดยส่วนตัวนะครับก็มองว่านะครับมันอาจจะอยู่ประมาณราวๆเนี้ยนะครับ8 บาทถึง 10 บาทนะครับพอมีอัพไซด์อยู่บ้างนะครับแล้วคราวนี้นะครับเราดูความสามารถของผู้บริหาร เห็นไหมครับความรู้ความสามารถของผู้บริหารมันตกเกณฑ์มาตรฐานนะครับแล้วก็เขามีจ่ายปันผลไหมเราก็ไปดูนะครับว่า หาได้น้อยนะครับแล้วมีจ่ายปันผลไหมนะครับหาได้น้อยก็จากการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับอย่างถ้าราคาหุ้นอยู่ที่21 บาทต้นทุนอยู่ที่15 บาทเนี่ยเขาจ่ายปันผล 2-3% เนี่ยถือว่าจ่ายเยอะนะครับอย่างปี64เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับอย่างตัวเลขของ Fact Sheet เนี่ยนะครับ มันอันนี้ผลการดำเนินงานนะครับในส่วนของ Fact Sheet นะครับเพื่อนๆดูตัวเลขการจ่ายปันผลนะครับ ที่น่าตกใจก็คือ ปี63เห็นไหมครับ 65 จ่ายอยู่บาทกว่า นะครับปี 64 เหลือ 51 สตางค์ ปี 65 ปี 66 เนี่ยปีละ 55 สตางค์แล้วก็ปี 67 38 สตางค์แล้วก็ปี 68 เนี่ย35 สตางค์ มันกลับหัวกลับหางนะครับหุ้นที่เราต้องการการจ่ายปันผลเนี่ยก็คือจากน้อยไปหามาก แต่อันเนี้ยจากมากแล้วก็น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะอันนี้น่าเป็นห่วงนะครับอันนี้คือน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่ามันมีคู่แข่งเยอะอยู่แล้วนะครับธุรกิจแนวนี้นะครับมันไม่ได้มีเจ้าเดียวบนโลกใบนี้ มันไม่ได้มีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันเนี่ย ถ้าเราใช้มุมมองของนะครับเป็น defensive เนี่ยมันต้องต่ำกว่านะครับต่ำกว่า7บาทลงไปเดี๋ยวถึงจะมีความน่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้นะครับถ้าเราจะประเมินจากตัวนี้นะครับ ลองดูผลการงานอย่างเมื่อกี้ที่เราดูใช่ไหมครับอันนี้เขารายงานใช่ไหมครับสรุปผลการดำเนินงาน เห็นไหมครับประมาณ47สตางค์นะครับ47สตางค์ต่อหุ้นนะครับอันนี้คือ6เดือนนะครับมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่ดีนะครับในส่วนของรายได้นะครับในการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับก็ตามสภาพนั่นแหละนะครับหาได้มากก็จ่ายมากหาได้น้อยก็จ่ายน้อยประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ ราคาลงมาอยู่ที่8บาท6บาทนะครับหายไปอย่างที่บอกอะถ้าใครต้นทุน21บาทเนี่ยเจ็บหนักเลยนะครับถ้าลงมาที่6บาทเนี่ย นะครับมันลงไปกี่เท่านะครับมันลงไปกี่เท่า อย่างนี้นะครับมันลงไป6 70% 80% อะไรอย่างเงี้ยนะครับยิ่งลงไป5บาทอย่างเงี้ยนะครับ มันลงไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คราวนี้ก็ ถ้าเราดูนะจากราคา8บาท6บาทเนี่ยเขาจ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 4% นะครับ 6% อย่างเงี้ยนะครับเราดูจากตรงเนี้ยนะครับมันไม่ใช่ว่าเขาจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นนะครับ แต่มันเพราะนะครับราคาหุ้นจาก21บาท15บาทนะมันลงมาเหลือ6บาทถึง8บาทนะครับเราจะเข้าใจผิดนะครับว่า หุ้นบริษัทเนี่ยเขาก็จ่ายปันผล เติบโตขึ้นนะมันมี growth ของ dividend yield อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมี yield ปันผลเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่นะไม่จริงนะครับเมื่อกี้เราดูตัวเลขเนี่ยนะครับตัวเลขงบการเงินมันไม่โกหกเราอย่างตัวเลขอัตราเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยนะครับมันอาจจะหลอกเพื่อนๆได้นะครับมันไม่ได้แปลว่าหุ้นตัวเนี้ยจ่ายปันผลสูงนะครับความจริงแล้วมันจ่ายปันผล ลดลงด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรามองจากตัวนี้นะครับก็คือนะครับถ้าจะให้ดีจริงๆนะครับ ถ้าเราประเมินจากตรงเนี้ยนะครับโดยเฉลี่ยแล้ว5ปีนะครับ ควรจะสัก 5% ใช่ไหมครับ 5% แต่ว่ามันต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอย่างเงี้ยนะครับในส่วนของมูลค่าตามบัญชีนะครับถือว่ามีส่วนลดนะครับตามบัญชีอยู่ที่ 13.80 บาทตอนนี้มันขายอยู่ที่ 8.20 บาทอย่างเงี้ยนะครับราคาตลาดก็ถือว่ามันมีส่วนลด ตามที่บันทึกไว้ในบัญชีนะครับ เคย Market Cap อยู่ที่เห็นไหมครับ 50,000 60,000 70,000 ล้านอย่างเงี้ยนะครับ ลงมาเหลือ 25,000 26,000 กว่าล้านนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของหุ้นแบมเนี่ยนะครับ ถ้าให้เพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆคิดว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของ ส่วนตัวนะครับ ถ้ามุมมองนะครับถามว่า 8 บาทเนี่ย เอาเก็บไว้ใน watchlist ได้นะครับ สัก100หุ้นอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วถ้าราคาลงไปสัก 7 บาทนะครับ สัก 7 บาทเนี่ยค่อยพิจารณานะครับเก็บ อันนี้ผมให้เพื่อนๆดูในส่วนของ เทคนิคนะครับ ในส่วนของเทคนิคเนี่ยถ้าเราดูจากรายละเอียดนะครับ ณตอนนี้นะครับ ถ้าผมดูจากรายละเอียดณตอนนี้ในส่วนของ time frame อันนี้ time frame day นะครับ ในส่วนของ time frame day ในส่วนของ time frame day ก็อยู่ใน รูปแบบของ ธงสามเหลี่ยมได้อยู่นะครับ pattern ตรงนี้นะครับธงสามเหลี่ยม ถ้าเรามองจากณปัจจุบันก็ยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของตรงนี้อยู่นะครับ คราวนี้นะครับมันปรับตัวขึ้นมาเนี่ยจากการที่นะครับ มันมีการสะสมของ ใครก็ไม่รู้ละนะครับ อยู่ในช่วง 5 บาท 30 นะครับ ที่มันลงไปต่ำสุดในกรอบนะครับ 52 สัปดาห์เนี่ย อันนี้มันเป็นโซนที่แบบ โอ้โหแบบเก็บหุ้นแบบดีๆเลยนะครับเพื่อนๆ ฉันถามว่าณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโซนอะไร เป็นโซน ฟักตัว มันเป็น sideway ของ uptrend นะครับ sideway ของ uptrend นะครับ ของ time frame day นะครับ จากที่มันปรับตัวขึ้นมานะครับ หลังจากที่มันปรับฐาน ถ้าเป็น CNVI นะเขาจะเข้าช่วงนี้นะครับ เขาจะเข้าช่วงนี้นะครับ ช่วงที่มันราคามันพุ่งขึ้นไปมันเป็นระยะที่ 2 แล้ว นะครับ มันเป็นระยะที่ 2 แล้ว ระยะเนี้ยระยะที่ 3 เนี่ยอาจจะเป็นช่วง เขาเรียกว่า sideway ของ uptrend อาจจะเป็นช่วงปล่อยของบ้างนะครับ อาจจะเป็นช่วงปล่อยของบ้างในส่วนของคนที่นะครับ ได้ต้นทุนมาที่ 5 บาทกว่าๆอย่างเงี้ยนะครับ5 บาท 6 บาทอย่างเงี้ยอาจจะมีการปล่อยของบ้างนะครับ ใครที่ได้ต้นทุนประมาณ 6 บาท มันขึ้นมาที่8 บาทเนี่ย8บาท 20 อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูมันกี่เปอร์เซ็นต์ละนะครับงั้นเขาอาจจะทยอยออกบ้างนะครับ ในส่วนของกรอบตรงเนี้ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับ คราวนี้ถ้าเราไปดูในส่วนของภาพรวมใหญ่ขึ้นนะครับ เราไปดูในส่วนของ time frame week กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของ week เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับ ที่ว่ามันปรับตัวลงมานะครับปรับตัวลงมานะครับ มีการ BOS นะครับ มีการ BOS แล้วก็ ลงไปอีก อันนี้ก็คือหลอกเก็บนั่นแหละนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็คือช่วงสะสมหุ้นของเจ้ามือนี่แหละนะครับ ของผู้ที่รู้นะครับ ประเมินมูลค่าหุ้นเป็นนะครับเซียน VI หรือว่า เซียนเทคนิคนะครับ ก็จะเก็บในโซนนี้เยอะนะครับ แล้วอย่างที่เราดูกันมาครับเมื่อกี้อย่าง Time Frame Day เนี่ยมันก็อยู่ในโซนของอิทธิพลตรงนี้อยู่นะครับ ยังอยู่ภายใต้ตรงนี้อยู่นะครับ ยังไม่สามารถที่จะเบรกตรงนี้ไปได้ มันไม่ค่อยมีกำลังนะครับ หมายความว่าใน pattern ตรงนี้นะครับ pattern ตรงนี้ มันยังเบรกลงไปได้นะครับ จังหวะที่มันเบรกลงไปเนี่ยมันก็มีแรงที่จะกระดึบขึ้นมาบ้างนะครับ มีแรงขยับขึ้นมา และตอนนี้นะครับก็อยู่ในโซนที่ลังเลอยู่ เมื่อกี้เราดูในส่วนของ time frame day นะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ใครที่ได้ในราคานี้ก็อาจจะทยอยปล่อยของบ้าง เพราะว่าอย่างที่เราดูในส่วนของงบการเงิน นะครับ มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ บางปีบวก 6,000 นะครับ บางปี ลบ 6,000 อย่างเงี้ยในส่วนของที่เราดูตัวเลขเมื่อตะกี้นะครับ แล้วเราก็ไม่ทราบแน่ชัดอีกว่า Q3 Q4 จะลบอีกไหมอย่างเงี้ยจะติดลบอีกไหมอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะมีการทยอยออกอย่างนี้ ถ้าเราดูจาก day เมื่อกี้นะครับ แท่งล่าสุดเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น day นะครับในเชิงของความเห็นส่วนตัวนะครับ ในเชิงของเทคนิคยังไงก็ มันเกิน มันเป็นอะไรนะครับ inside bar ใช่ไหมครับ inside bar คราวนี้ถ้าในมุมมองส่วนตัวผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปได้ในส่วนของ กลยุทธ์ส่วนตัวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับใครนะครับ อย่างผมมองว่าถ้ามันเป็นแท่งสีเขียวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วแท่งแดงก่อนหน้านี้มันใหญ่อยู่แล้วได้รับอิทธิพลจากโซนข้างบนอยู่เนี่ยครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปได้อยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าโดยมุมมองส่วนตัวแล้วเราอาจจะลงไปพิจารณานะครับรอก่อนก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะเก็บไว้ดูสัก100หุ้นอย่างเงี้ยนะครับ หรือ 1 หุ้นก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆอาจจะซื้อเศษหุ้นไว้ดูก่อนนะครับ อาจจะเก็บในจังหวะเวลาที่นะครับมันปรับตัวลงไปต่ำกว่า 7 บาทอย่างนี้นะครับ ในส่วนของมันนะครับ time frame มันเนี่ยเพื่อนๆว่าอย่างไรบ้างนะครับ โซนเก็บของเนี่ยกี่เดือนเนี่ยนะครับ3เสีย6ประมาณ 6-7 เดือนนะครับ ในโซนเนี้ยนะครับ โซนที่เขาสะสมของกันนะครับ แล้วก็มีการดันขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ เป็นโดจิอยู่นะครับ เป็นโดจิ ก็มีแดงถอดไส้โซนนี้มันก็ควรจะลงไปปิดไส้แท่งนี้ก่อนนะครับ มีโอกาสนะครับที่แท่งเหล่านี้นะครับ อาจจะมีโอกาสนะครับลงไปปิด อันนี้ก็ลงมาได้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ต้องดูว่าอิทธิพลของในโซนแนวรับตรงแนวต้านตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แนวรับ โซนแนวต้านตรงนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับณตอนนี้ขึ้นมาได้ประมาณแท่งนี้นะครับ ก็อาจจะมีการ รอดูก่อนนะครับ ก็คือถ้าเราอะนะครับซื้อไว้ดูนะครับ แล้วถ้าเรานะครับรออาจจะรอเก็บสัก7 บาทอย่างเงี้ยนะครับ7 บาทก็อาจจะเป็นไม้ที่ 1 ตอนนี้ก็อาจจะเก็บเป็นเอาไว้เฝ้าดูก่อนนะครับ คราวนี้นะครับหลังจากที่เราประมวลมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปศึกษาในส่วนของรายละเอียดนะครับว่า นะครับทรัพย์สินที่เขาเอามาบริหารจัดการนะมันเป็นยังไงนะครับต้นทุนเขาเท่าไหร่ แล้วเขาตั้งราคาขายเท่าไหร่อย่างเพื่อนๆเห็นนะครับเห็นไหมครับ ตั้งราคาขายแล้วก็มีส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ซื้อสินทรัพย์มาเอามาบริหารนะครับ สินทรัพย์ด้อยคุณภาพบ้างอะไรบ้างนะครับ อาจจะหลุดน่นหลุดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับเขาก็เอามาขายต่ออย่างเงี้ยนะครับก็ค้ากำไรส่วนต่างจากตรงนี้นะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ในส่วนของการเลือกสินทรัพย์ของผู้เชี่ยวชาญของ BAM นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ให้นำไปพัฒนาต่อยอด แล้วก็ไปอ่านรายงานประจำปีเพิ่มเติมนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ